สวัสดีครับผม สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนชาว YouTube ครับเนาะ หลังจากห่างหายกันไปเป็นเดือนนะครับผมเนาะบ่ได้ลงคลิปเนาะ ห่างหายกันไปเป็นเดือนเลย อยากงานครับ งานหลายเนาะว่าบ่มีเวลา ได้มาตกปลาเนาะวันหยุดก็นอนพักผ่อน ก็ ช่วงว่างหันกับฝนตกดูครับผมเนาะ วันอาทิตย์ฝนตกทุกวันก็เลยบ่ได้ออกมาหมายครับสองสามอาทิตย์ฝนตกก็เลย กลายมาเป็นเดือนแล้วครับผมเนาะ กลายเป็นเดือนเลยครับบ่ได้ลงคลิปบ่ได้ตกปลากัน ฝนตกทุกอาทิตย์เมื่อกี้นี่มื้อนี้ก็รู้สึกว่าฟ้ามืดนะผมเนาะ เบิ่งท้องฟ้าครับฟ้ามืดฝนจะตกเนาะ ฟ้ามืดฝนจะตกอีกคือเก่าละ สงสัยทางนั้นตกมาแล้วครับผมมืดมาแล้วนะ กะ มาลุ้นกันมื้อนี้ออกหมายครับ สิมีตัวมีแต้มบ่เนาะแต่ว่าบ่คือดอกครับผมเนาะบรรยากาศร่มแรง น้ำเป็นคลื่นเนาะน้ำเป็นคลื่นลมแรง กะ มา เฮ็ดพอมีคลิปลงซื่อๆดอกเนาะพี่น้อง เนาะเพื่อนๆบ่ได้ลงคลิปเป็นเดือนแล้วเนาะก็เลยมาถ่ายมาเฮ็ดพอได้ลงคลิปเนาะตกปลา บรรยากาศ ลมแรง เงียบสงัด ลมแรงโพดน้ำเป็นคลื่น โอเคครับผมเนาะกสิกลับแล้วล่ะเนาะ บ่ มีตัวมีแต้มดอกบรรยากาศ ลมแรงน้ำคลื่นนะฟ้ามืดครับบรรยากาศบ่ดีเนาะฝนใหญ่กำลังสิมาฝนใหญ่ก็สิห้ามครับก็สิกลับแล้วเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมครับผมเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าครับเนาะคลิปนี้สวัสดีครับ ฝากกดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้กับ YouTube ช่องบุญถม ชาแนล ครับผม สวัสดีครับ